นั่งหน่อยร่อยเอื้อนอ้าวจงพิจพิจารณาว่าจะรอดไม่รอดอ้าวด้วยบุญทิ้งท่าของเขาแล้วลูกเด้ออันใดก็ได้ บาปลูกกับผู้ทำกรรมลูกกับผู้ก่อถ้าเราไม่ก่อมันก็ไม่เกิดเนาะ
ครับปู่
อ้าวลูกดือมือแห้งมือโขกมือรักมือโขกมือไม้แค่ผู้ตาไปแก้ให้ว่าทุกอย่างบ่ได้ลืม
ครับ
อาบน้ำเพียงผู้ตาไปแก้ผ้าให้พ่อกันนึกบ่ได้ลืม
<laughs>
แก้ของไฟของมัน <laughs> ของโมงอีกไม่บ่ลืม
ครับ
บ่คือลืมเลย
<chuckles>
ลืมไปแก้ให้เขาเนาะ
<laughs>
แก้ได้เป็นบางคนก็ลืมมาหาก็คือเออเข้าใจงั้น
เข้าใจปู่
ไปแก้ผู้คิดเลยคิดความมือตายนะจะบอกให้
<laughs>
เนาะนอทกุลวราวงจะปาร่วมทำถนนหนึ่งพันบาทนั่นแต่เมื่อของพันเราเงินใกล้เรื่องเรื่อง
อืม
ยังบอกพ่อค่าปูน
ครับปู่
ค่าปูนเขาได้ใบก็นี่อันนี้เขาได้สองใบค่าปูนเขาไม่ชิบหาใบว่าเมื่อหมดเรื่อง
ครับ
อืมมันเขาได้สองเหลือเยอะเหลือเยอะอืมเหลือเยอะอืมเอาให้นางกุลวราวงจะป่ามือโคกมือราบมือโคกมือหมานะลูกนะทำขนมของช่างเออเพื่อช่างเดินช่างงานเขาจะไปได้สะดวกนะลูกจะเดินจะเดินนะท่านแล้วลืมคือเอื้อกับเป็นบุญเหมือนอะไรลืม
<chuckles> ครับ
ทำแล้วทำแล้วสบายใจทำไปเลยนะนางปัทมาวาไรตี้หรือนายกบพร้อมกับเขียนบอกเออขอคารวะอีกพ่อวันนี้เมื่อเรียนมาไปเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์ว่าความดันขึ้นหรือลงอีนางปัทมาถามว่าผ่านไม่ผ่านผ่านเพราะว่าความดันของอีนางปัทมาวาไรตี้อยู่ที่เจ็ดสิบอืมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เริ่ม
ครับปู่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มือชวนเช็คบอกเอ็นเคแล้วรวยจะรอดไม่รอดรอดคือกันเรื่อง
ครับปู่
ความดันเขียนบอกเอ๋อยู่ที่เก้าสิบเก้าสิบอีนางปัทมาเจ็ดสิบเออของเขียนบอกเอ๋เก้าสิบมาเอาให้มันรอดเธอจะได้กระรอดเธอจะได้กระรอดมือแล้วลูกเด้อเอาลูกมือให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพอะไรหึงๆแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะ
สาธุ สาธุปู่
อันนี้เอฟซีจากโอ้มันอย่างนอนั่งแกงโม่ผ้ารวย เอฟซีปูตาก็นั่งแกงโม่
ค่ะปู่
เออเอฟซีปูตาหรืออีนางแตงโมขอกราบคารวะอีกพ่อเออจะทำยังไงได้วันนี้ลูกจะรอดไม่รอดความดันป้าคืออันตรายคือ คือทุกทุกเรื่อง
ครับ
ตายแค่ตายแค่เออข้างบ่ช่วยแก่ตายแค่มันแน่นอนเรื่อง
ครับ
ความดันของอีนางแตงโมอยู่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทคือสูงกว่าสูงเกิน
คุยกันแล้วเด้ปู่ยิ้มจะเป็นนายๆข้อยแหน่ว่าซั่น
เก้าร้อยเจ็ดสิบหมูเป็นได้นาทีเนี่ยเขาแตงโมไปขายหมู
จ้าปู่
<laughs>
โอ้เยี่ยม
ครับ
แต่คือว่าบ่รอดเก้าร้อยเจ็ดสิบเพราะอีนางแตงโมหมายความดันสูงหม
ครับปู่
ว่ามันดันสูงเพราะมันดันทุรังนี่บอกอยู่หมูมันค่ะ
<laughs>
ยังแตงโมความดันอยู่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบนะลูกนะ
สาธุจ้ะปู่
เอออะพอเบิ่งคือเก่าละรอดคือเก่านะอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนั้นสุขภาพหนึ่งแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
อันนี้ อันนี้ลูก
อยากรับขันอู้อยากอยาก
หนูบ่ทันได้ใช้เงิน
อู้อยากรับขันเหียนอีก
<laughs>
อันนี้ขันผู้ใดเนาะ
พันลูกอะปู่
เฮียนแต่งแล้วปู่ขันเฮียนก็ได้
เออ อยากแกล้งอีกนะเฮือนเอาจะขันซะเถอะ
นี่จ้ะปู่ ลูกร่วมเฮ็ดถนนนำล่ะจ้ะปู่
เออก็อยากให้ว่าจังซั่นนะอืมอันนี้ของอีนางนางน้อยขอกราบคารวะสาธุข้างบนไปเรื่อยๆนะลูกนะเออใส่แต่ดอกไม้แต่เงินลืมใส่หรืออืมเมื่อบ่าหั่นน่ะเออก็เลยใส่ใหม่โอ้ยบ่หูจักเนาะอืมอ่าบ่เป็นหยังดอกอีนางนางน้อยน่ะ
จ้ะปู่
ใช่
ร่วมถนนเฮ็ดถนนนำปู่จ้า
อืมอันนี้
ยัง ยังจัดกันนะ
เฮียนหรือเฮียนหรือเนี่ย
เจ้าค่ะปู่
เฮียนขอร่วมทำขนมด้วยอืมอันนี้เอาออกมาไว้คนละหมอง
เจ้าค่ะ
ได้สามใบแล้วเออก็ถือได้ก็ประมาณสิบสองใบเนาะอืมเนาะ
ครับปู่
อ้าวขอให้เฮียนอืมโอ้ว่ากูจะเสียเนาะเฮียนนะครับขอให้น้องยุกีอืมพร้อมครอบครัวช่างเฉยจงประสบความสำเร็จขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ห้ามปล่อยอาวุธลับออกมานะลูกนะ
เจ้าค่ะปู่
อืมทำดีๆลูกทำดีๆทำบุญ อย่าชงจริงออกมานะลูกนะอืมว่าอีนั่งเหียนกันมือดีลูกได้เรื่อง
ครับปู่
อย่าว่าเหียนพอเด้อลูกเด้อ
<laughs>
ใช้ประโยชน์ได้ยืม
ครับ
ปอกน้ำไม่ก็ได้ยืม
ครับปู่
แค่แต่เมื่อทุกอย่างอืมเบิ่งแต่พอจะว่าถูกนั่นก็พออย่างอายคน
ครับ <laughs>
เบิ่งแต่เรื่อง
ครับ
อย่าให้เหียนศูนย์นะเรื่อง
ครับปู่
ขั้นเหียนศูนย์นี่คนยุคไก่ตูนะเรื่องแรงนี่มั้ย
<laughs>
เพราะว่าเหียนมืออาวุธลับ
เมียพูดหลับติปู่
แบบบอกใครว่าได้เรื่องอืมเพราะว่าอะไรจะมาถือออกมาง่ำนะ เออเรื่อง
ครับ
อย่าให้ขูนนะเรื่อง
ครับปู่
อย่าให้เบ่งคืออื่นนะเรื่อง
<laughs>
ขั้นเบ่งคืออื่นเรื่องเกี่ยวกับแรงเลยเกี่ยวตรงนี้อย่างเดียวนี้ตายเรื่อง
<laughs> ครับ
เพราะมันหนีธรรมดาเรื่อง
<chuckles>
เรียนหนีให้ไก่ลูกเด้ออย่าเหียนขูนนะว่ะ
เจ้าค่ะปู่
เอออย่าให้อย่าให้อย่าให้เบ่งอย่างออก เนาะเหียนเนาะ
เจ้าค่ะปู่
อ้าวถามว่าเหียนจะมือโชคมือราบมือข้อเขียนมือหายบ่มือ ถามว่าโชคราบกับสิใจรู้ดอกโลเอาคอสโล
เจ้าค่ะ
สำหรับงวดนี้ปู่ตาปล่อยหัวหรือยังยังบ่ท่านบอกดอกเรื่องเรื่องเรื่องเบอร์เรื่องเบอร์
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชุดเดียวยา ก็คือต้องไปหาเขียนส่วนแค่นั้นแหละพ่อบอกได้แค่นั้นเออ
ครับปู่สาธุสาธุครับ
แนวอื่นบอกไม่ได้ บอกได้แค่นั้น อันนี้นอโสเยาวรัตน์ขอบแก้วร่วมทำถนนนั่นเห็นบ่เอื้อมนั่งว่าเอื้อ เอื้อมเฝ้าอีกสักน้อยก็เด้อ
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ได้สี่ใบแล้ว เฮ็ดจังไดเนาะเสียสิบเอ็ดใบ คือได้ท่าน สิบเอ็ดใบมากเถอะ เยี่ยม
ครับ
ได้สี่ใบเยี่ยม
ครับปู่
โอ้สิบห้าใบเมื่อคู่ว่า เอาไว้มือละหามือผู้มาโตเนาะเยี่ยมโอ้
ครับเดี๋ยว
ยิ้มติดต่อปู่
ยิ้มสิต่อปู่
เยี่ยม
ครับ
เอาเอาเอาช่อกันว่าเยี่ยม
ครับปู่
เออเอามันเป็นหาบ่เยี่ยม โอ้ยบ่เหลือสิบใบมากมาเยี่ยม ให้นางเยาวรัตน์พอแก้วจงมือโชคมือราบจงมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขาพระโตทึ่งโตห้อนโตเฮ็ดช่างแล้วลูกเด้อพ่อสิไปเฮ็ดมือนี่เด้อ
ครับปู่
เออพ่อสิไปเฮ็ดมือนี่ลูกหลานเขาไปบวชเนาะอืม
ของยิ้มจ้ะปู่
ครับยิ้ม
มายืมมา
ครับ ยิ้มร่วมบุญนะปู่ครับ
โอ้ ยืมให้เจริญเจริญเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
ช่างเขาสิให้เที่ยวอยู่บ้านเนี่ยบ่ทำมันบ่ได้เที่ยวปานใด
<laughs>
เที่ยวบ่เต็มคือว่าโอ้มือยืมพ่อมัน
ครับปู่
มันคืองามยืมได้หาเด้อยืม
ครับปู่
เดี๋ยวอีกสิบอืม
<chuckles>
ยืมเอ้ยขอให้ยืมเจริญเจริญเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาทางห้ามขู่ขาเพราะว่าเวลาเต้นห้ามมือขี้ขี้เหงื่อและมือก้อนหินคุณลือ
ครับปู่
อืมเฮ็ดจังไดมันสิครบเอาว่างบ่อีกก่อนเนาะยืมเนาะ ให้มันครบซะก่อนเด้อจะสิลงมือ
ครับปู่ <laughs> วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีปู่
ลงบ่ได้เด้ออืม
<laughs>
โอ้ยสิเหีย ได้แล้วหาเด้อเดี๋ยวอีกสิบอืม ผู้ใดเนาะคือว่า
ปู่จ๋าของลูก
โอ้ ได้อีกเจ้ายิ้ม
ครับปู่
เออให้นางนั่งน้อยมือโชคมือรามือโชคมือไม้ต่อทางขึ้นเมืองสวรรค์นะลูกนะขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้ามือแหละคือทางทางไปสวรรค์มันหกทางลงนรกมันเป็น เออจังคือแล้วเออลูกหลานร่วมบุญร่วมกุศลมาเป็นบุญเป็นกุศลนี่แหละร่วมกันมาเยี่ยม
ครับปู่
คนเฮาจะเฮ็ดผู้หนึ่งผู้เดียวเฮ็ดถนนหนทางผู้เดียวบ่ได้หรือ
ครับ
เออเฮ็ดแห่งหนทางบ่มือขวบมือน้ำงามงางไปนะเริ่มเดี๋ยวเก้าเริ่มเด้อบ่นี้ได้หกเลย
ครับปู่
รถมันแข็ง
มันผู้ใดมาอีก
ไอ้
โอ้
<chuckles>
โอ้
แตงโมจ้ะปู
เอฟ ซี ครับปู่
หืม
เอฟ ซี
เอฟซีมาบ่
ครับ
เอฟซีเอ้ยมันโตหยอดเด้อลูกเด้อ
<chuckles>
กูตาบ่ได้เรือได้นั่นมาอีกแล้วเห็นบ่อีนั่งแตงโมบ่ะ
แตงโม
ครับปู่
ค่ะปู
แตงโมเอ้ยมื้อนี้ขอให้แตงโมมือโขกมือราบมือโขกมือหมานได้เงินขึ้นจากพันล้านเด้อ
สาธุจ้ะปู
เอาจังคือเอาพันล้านบ่ คือนางแตงโมโตทำถนนขอให้แตงโม
จ้ะมา ค่ะปู
ค่าถนนมือเนี่ย
ค่ะปู
ได้เก้าสิบเรื่อง
ครับปู่
ได้เก้าสิบเด้อผู้ใดทำถนนมือนี่ขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้ชื่อบ่ถือก็ให้ถือเด้อเด้อ
จ้า
ชื่อบ่ได้ก็ให้ได้ ให้พัดพายมาตัวมันออกเนาะสาธุสาธุอีนั่งแตงโม
จ้าปู
ไปคือเขาได้จักใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้เจ็ดแล้วลืม
จ้ะ
ครับปู่
เท่าใด
ใกล้กับพ่อแล้วลืม
ห้าร้อย
พูดกันเนาะคือมาคืออีบกเสียอีกมันไปทางไหนเนาะเนาะ
<chuckles> นอนตื่นแล้วบ่ปู่
มันคือบ่มาคือถนนหนทางคอยมูบ่ อืมได้เจ็ดแล้วลืม
ครับปู่
ได้เกิดแปดเก้าคือโอ้เหลือแปดลืม
ครับ
เหลือแปดใบอืมเอาก็จังหน่อยเนาะลูกเนาะ เออให้ลูกร้านที่ร่วมบุญมา เออให้มือโขกมือราบมือโขกมือมันทุกบุญที่ลูกร้านได้สร้างเนาะ ให้คือถนนหนทางน้ำ เออหอยแข็งกันไปแล้วลูกเด้อผู้ละหาได้คือไม่เป็นไร ถือว่าเราได้สร้างบุญร่วมกัน ใจก็อยากเฮ็ดรู้อีพอเฮ็ดจังไดบัดนี้เมื่อคู่บ่รับสายว่าจัง รับไปจังไดเมื่อคู่เอาโทรศัพท์ถือไปปุ่นน่ะเริ่ม
ครับ
อืมอ่ะ เอาเอาหลังไม้ก็ได้ว่าทำเมื่อคู่ว่าเนาะผู้ผู้ใดอยากส่งมากกับมาหายืมก็ได้ตัวกับอีนั่งนางน้อยนั่งสีพ่อบอกแค่แว่รุ่น
<chuckles>
เออของแม่คู่คุณน่ะไปก็ข้างนอกคุณอืม แม่ครูอ่านไม่ได้ขณะนี้แม่ครูกำลังเว้าให้ปู่ตาอยู่อืม เออคนที่ทำได้ก็คืออีนางนางน้อยกับยิ้มกับแตงโมใช่หรือไม่
ครับปู่
จ้ะนั่งก๋วยเตี๋ยวห้าร้อย
นั่นก๋วยเตี๋ยวไม่เลี้ยวเรื่อง
ครับ
อีนางทองวันมงคลมะไฟเอาให้อีนางดาวโชคหมานดำด้วยแล้วลูกเด้อขายก๋วยเตี๋ยวดื้อๆใช้ลูกชิ้นเก้าสิบเก้าสิบวันนี้นะอืม
ร่วมร่วมถนนนำ
อืมว่าเพชรถนนเนี่ยเห็นบ่พ่อแยกออกมาเรื่อย
ครับปู่
ๆอันนี้ร่วมทำถนนต่างหากอืมเรียกไม่คู่วัดกับได้ไปคือปูนคือค่ายให้เพิ่มมาทำอืมเอา เราถือว่าเรามีส่วนร่วมอืมทางไปสวรรค์เนาะลูกเนาะอืมนั่นน่ะว่ามันเมืองนรกเรื่องเมืองสวรรค์เรื่องเฮือขังรู้สึกก็ได้เนาะ
ครับ
คือพอเรือไรบอกว่าบ่ได้เรือไรเรื่อง
ครับ
เว้าให้กันฟังเด้อลูก
ครับ
เออลูกหลานผู้ใดอยากคอยอยากแขนน้ำก็ได้ พอบ่ได้ว่าดอกอืมนะขายดีก๋วยเตี๋ยววันที่สิบยี่สิบแปดนี่ก็ใช้ลูกชิ้นเก้าสิบ